นะคะกับน้องถังเบียร์ของเรา น้องไม่น่าลงไปเลย พี่อุตส่าห์เตรียมปืนมา พี่กะว่าจะมาปล้นใจน้อง น้องดันลงไปเสียนี่อดเล่นเลยนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียดายจังเลยค่ะ มาในครั้งนี้นะคะมีโอกาสได้ร้องกับน้องถังเบียร์แค่เพลงเดียวถ้าเป็นเพลงเมื่อกี้นะคะ Let It Go ซาร่าจะไม่ร้องแบบนี้แน่นอนเพราะซาร่าจะไม่ยอม Let ถังเบียร์ go anywhere No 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 let it go no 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 let it go ก็ไปได้นะพี่นะสุดยอดนะคะ ค่ะ ขอใช้พัดลมให้คุ้มนะคะ น้องน้องให้ทีมงานทีมงานเตรียมมาเพื่อให้ซาร่าปล่อยผมแล้วก็ ให้ผมปัดคล้ายดั่งบิยองเซ่ สวัสดีค่ะเห็นเขายกมือนึกว่ารู้จัก แต่ว่าด้วยความที่ทีมงานคิดว่าหนูเตี้ยไปนะคะ มันเลยไม่ถึงนั่นเองนะคะ เลยหนูต้องคานเมื่อกี้นะคะ พยายามให้ถึงนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อทุกท่านต้องได้รับทุกรสชาติของคอนเสิร์ตถังเบียร์ในครั้งนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกันนะคะเป็นยังไงคะประทับใจไหมคะกับน้องถังเบียร์ อ่านี่แค่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้ม เดี๋ยวรอผงชูรสตามมา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่จะต้องขอบคุณขาดการขอบคุณไปไม่ได้นั่นก็คือคุณแม่ของน้องถังเบียร์ค่ะขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ประทับใจมากกับคุณแม่น้องถังเบียร์ทำอาหารมาเลี้ยงพวกเราทุกคนนะคะอยากบอกว่าขนมจีนแกงเขียวหวานของคุณแม่เนี่ยอร่อยมากๆเลยสุดยอดนะ ตบมือตามที่ทีมตบมือ ขอบคุณคุณแม่ไม่รู้คุณแม่นั่งอยู่ตรงไหนคะ คุณแม่คุณแม่ คุณแม่แล้วก็ไม่ไม่ได้ทำอาหารอย่างเดียวนะคะกวาดพื้นที่นี่ด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะอย่างที่บอกนะคะกับคอนเสิร์ตมินิค คอนเสิร์ตของถังเบียร์ในครั้งนี้นะคะน้องเขาตั้งใจทำเต็มที่มากต้องบอกเลยว่าทั้งเขียนสคริปต์เองทั้งวางแผนเองทั้งออกแบบเองนะคะที่เต้นเมื่อกี้ช็อตๆน้องเขาก็เป็นคนคิดท่าเองเลยนะคะนี่ต้องยอมรับในความสามารถของน้องถังเบียร์ก็ ด้วยด้วยตัวพี่แล้วก็ประทับใจในความสามารถของน้องนะคะแล้วก็อยากเห็นน้องประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปยังไงก็ต้องฝากช่วยแฟนๆคลับให้กำลังใจน้องเขาเยอะๆด้วยนะคะเพราะว่าน้องถังเบียร์เนี่ยเต็มที่จริงๆกับงานครั้งนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณถังเบียร์ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เกิดขึ้นและแน่นอนที่สุดค่ะวันนี้นะคะถังเบียร์ก็พร้อมแล้วค่ะที่จะขึ้นมาร้องเพลงให้พวกเราขอเสียงปรบมือให้ถังเบียร์ค่ะ